สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านน้องสแมนต้านำวิธีการทำมายองเนสมาฝากทุกๆท่านค่ะ มาดูกันค่ะว่าสิ่งที่ต้องเตรียมมีอะไรบ้าง ไข่ไก่เฉพาะไข่แดง น้ำตาลทราย เกลือ พริกไทย น้ำส้มสายชู และน้ำมันพืชค่ะ ขั้นตอนการทำค่ะ ในขั้นตอนแรกให้นำไข่แดง เกลือ พริกไทย น้ำตาลทราย และน้ำส้มสายชูใส่ลงไปในชามค่ะ ต่อมาให้ตีส่วนผสมไข่จนเป็นครีมข้นค่ะ หลังจากนั้นให้ค่อยๆใส่น้ำมันพืชตามลงไปค่ะ และในขณะเดียวกันเราก็เปิดเครื่องตีไปด้วยค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งใส่น้ำมันหมดค่ะ มายองเนสเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้คุณเก็บมายองเนสใส่ภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิด และนำมายองเนสเข้าตู้เย็นพอถึงเวลาเสิร์ฟกับผักสลัดต่างๆ จึงนำออกมาเสิร์ฟค่ะ มายองเนสที่ทำวันนี้สามารถเก็บได้นานไม่เกิน สี่ วันค่ะ